วาสนาน้ำรพีภัทรเคสหายากควายคลอดลูกแฝดถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความดีใจไม่อยู่ เมื่อแม่ดวงดาวควายเพศเมียที่น้ำรพีภัทรเลี้ยงไว้ เกิดคลอดลูกแฝดเป็นเพศเมียทั้งสองตัว อายุห่างกันหนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวัน ซึ่งถือว่าเป็นเคสที่หายาก เพราะไม่ค่อยมีควายออกลูกแฝดลักษณะนี้ ถือว่าน้ำรพีภัทรโชคดีมาก และควายตัวนี้ของน้ำก็ไม่ท้องมานานหลายปีมากแล้ว ขณะที่ภายในคลิปน้ำรพีภัทรยิ้มแก้มปริมองดูลูกควายแฝดคลอดด้วยความตื่นเต้น โดยควายแฝดแข็งแรงทั้งแม่และลูก และหลังจากคลอดเสร็จ น้ำรพีภัทรก็เข้าไปโอบกอดแม่ดวงเดือน ควายตัวโปรดด้วยน้ำตาแห่งความปิติ สำหรับน้ำรพีภัทรนั้นเคยเปิดใจถึงการพลิกชีวิต ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรว่าสำหรับผม ผมคิดว่าตัวเองเป็นเกษตรกรของการเลี้ยงสัตว์ แล้วมันต้องเริ่มจากรักจากชอบ มันถึงสามารถอยู่กับมันได้นาน พอได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก มันก็สนุกไปในแต่ละวัน แป๊บเดียวมันก็หมดไปแล้วหนึ่งวัน อีกอย่างหนึ่งพอใช้ชีวิตต่างจังหวัดเนี่ย ระยะเวลาในการใช้ชีวิตมันไม่ต้องเร่งรีบ เรามีหน้าที่อะไรตรงไหนทำเสร็จแล้วก็พัก วางตารางอะไรไว้ให้เรียบร้อย พอเราทำเสร็จเกษตร มันก็ไม่เป็นเรื่องอะไรที่ยากจนเกินไปสำหรับเรา ซึ่งเราเองก็สามารถที่จะดูแลจัดการมันได้ ไม่ต้องแข่งกับเวลา เหนื่อยตอนไหนก็พักตอนนั้น